มีคนผ่าน
ดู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 ไอเด็กอ้วนพอแล้วลูก ใคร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  ไม่ต้องห่วงกล้องยากสวยแม่หนูก็ต้องสวย ไอตัวคิดการ์ดไอตัวคิดการ์ด เห็นไหม
ต้องดูออกนี่ก่อน
เข้าขนาดนี้เราต้องมาดูสิคะห้องน้ำเขาค่ะขนาดไหน ตาเอ๋
ล้างมือยังล้างมือยัง
ล้างมือยัง
ล้างมือแล้ว
ล้างมือแล้ว
ดม
เนี่ยฟิวฟิว ตาเอ๋กัน
แกะเอ๊ะ
เอา
คนละฝั่งเปล่า
คนละฝั่งตาเอ๋
โอ้โห
น้ำแรงไหม
น้ำแรงใช่ไหม แรงเวอร์วังเลยใช่ไหม
แรงเวอร์
เดี๋ยวเราเปียกเสื้อ
ยาเข้าห้องน้ำ